กรมที่ดินแจ้งเตือนประชาชนระวังแก๊ง Call Center แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมที่ดิน กรมที่ดินแจ้งเตือนประชาชนระวังแก๊ง Call Center แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมที่ดิน หรือสำนักงานที่ดิน เพื่อขอให้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ หากท่านได้รับการติดต่อในลักษณะดังกล่าว อย่าเพิ่งทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ต้องตรวจสอบข้อมูลโดยตรงจากสำนักงานที่ดินท้องที่ หรือสามารถโทรศัพท์ไปตรวจสอบได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-141-5555 02-141-5555 เช็คให้ชัวร์ก่อนดำเนินการทำธุรกรรมต่างๆ นะคะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์